พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันหลังจากที่คุณพ่อกลับจากโรงพยาบาลนะคะ คุณพันก็ทำกับข้าวให้คุณพ่อวันนี้ก็คือต้มยำ ต้มยำซี่โครงหมู ต้มแซ่บซี่โครงหมู แล้วก็ กระดูกซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทย ป้าดอกล่ามพี่สาวก็ได้ปลานึ่งมาค่ะ อร่อยไหมคะพ่ออร่อยไหมคะ แซ่บบ่
ครับ
แซ่บกินหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ คุณพ่อคุณแม่คมพันตุลากันค่ะ นี่ค่ะ ต้มต้ม ต้มแซ่บนี่โอ้ยรสแซ่บขนาด รสถูกใจพ่อล่ะค่ะ ค่อยๆกินนะพ่อนะ สูตรเด็ดเคล็ดลับ พี่น้องแซ่บ ทอดกระดูกซี่โครงหมูก็อร่อย นี่ค่ะแซ่บๆเลยค่ะ อันนี้ก็ปลานึ่งแซ่บๆต้มยำซดน้ำโกโกกเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องกินข้าวยำมะแรงด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะคำคำคุณสำลิดตุลากันเพิ่งไปรับคุณพ่อมา จากโรงพยาบาลนะพ่ออาบน้ำเสร็จก็ทานข้าวเลยค่ะ เป็นการทานข้าวตอนเย็นค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กับข้าวแซ่บๆค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ
Thank you.
พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ